ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อ มีผู้ถืกเลขถืกเบอร์บ่น้อ มีผู้ถืกหวยรวยเบอร์บ่น้อค่ะ มื้อนี้ มื้อหวยออก ออกมาออกงามแท้พี่น้อง ออก 77 ออก 77 กับ 50 เนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ สะออนผู้ใดถืกนำแม่สงกรานต์แน่เนาะ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มาดีใจกับพี่น้องเอฟซีที่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ผู้ใดถูกหวยรวยเบอร์เนาะมื้อนี้ 50 77 เลขเบิ้ลอีกเนาะพี่น้อง คำทำนายไหมพี่น้องเอ้ย แอดผันบ่เบิ่งคำทำนายขี่จักรยาน <coughs> คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมนะคะ ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์เพื่อจะมีกำลังใจนะคะ ตามหาตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ มาให้ชมอีกคือเก่านะคะ ตัวเลขของแอดแม่พี่น้อง แอดชอบเนาะค่ะเนาะ แอดก็ชอบ แอดชอบ 05 ก็ออก 50 นะคะ ออกโตกลับโตที่แอดมักนะคะ เป็นโตของคุณยายอ่อนสานะคะ พี่น้อง ยายอ่อนสาให้มา 50 พี่น้องเอ้ย คุณยายอ่อนสาให้มา 50 มีผู้ใดนำบ่พี่น้อง มื้ออื่นจะไปหาคุณยายอ่อนสานะคะ แอดก็ได้สอนความฝันนะคะ ว่า ไปเอาคลิปของคุณยายอ่อนสามาแล้ว ฝันดีพี่น้อง ฝันดีบัดใดแท้ <coughs> เลขของคุณยายอ่อนสาออกอีหลี คุณยายอ่อนสาให้ 50 ตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ 50 ตรงๆ เลยค่ะ 50 ตรงๆ โตเดียว แล้วก็รถลูกเพิ่นตำก้นรถปิกอัพคันนั้น รถปิกอัพคันนั้นกะ 705 รถปิกอัพคันนั้นกะ 05 พี่น้องเอ้ย จะมาเข้ากันคักเข้ากันแน่แท้ ไปเอาคลิปเพิ่นมื้อเช้านี้เนาะค่ะ ไปเอาคลิปโค้งสุดท้ายมื้อเช้านี้ เพิ่นก็ฝันย้ำอีกว่า กำเอาไข่พี่น้อง คันพี่น้องได้ติดตามคลิปล่าสุด แต่ว่าแอดบ่ได้เอาลง แต่ว่าในความฝันน่ะ ของเพิ่นน่ะ มันก็เข้าที่ 50 คือเก่า เพิ่นฝันว่ากำเอา เฮาก็ตีอยู่ แต่ว่าแอดว่าแอดลงแต่คลิปแรกแล้วนะคะ แอดผันบ่ลงอีกเนาะพี่น้อง 50 แต่ว่าก็ส่ำเข้า เพราะว่าได้เว้าอยู่ในคลิปเนาะค่ะ คันผู้ใดเบิ่งจบ เว้าอยู่ว่า มันก็ 50 คือเก่าล่ะ คุณยายเพิ่นมาย้ำอีกว่าซั่น กลับมาตี 59 เลยเอาแต่ 95 59 นี่ล่ะลงนะคะ คลิปสุดท้ายของคุณยายออนสา มื้ออื่นจะไปดีใจนำเพิ่นนะคะพี่น้อง กะมีเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคลิปค่ะพี่น้อง ช่องน้อยๆ เข้าหกคลิปนี้ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง ช่องน้อยๆ เข้าหกคลิปก็ดีใจแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ แต่ว่าแอดฝันว่าได้ขี่จักรยานพี่น้องเอ้ย แอดผันบ่เข้าเบิ่งคำทำนายฝันค่ะพี่น้อง 77 พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นคำทำนายบ่ คำทำนาย 77 แอดผันบ่เข้าเบิ่ง แอดผันไปเบิ่งแต่คำทำนายอันที่สอง คลิปที่สองที่สามนี่ล่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ คำทำนายผันบ่ได้เข้าเบิ่ง เบิ่งอีกค่ะ คำทำนายเข้า 77 ตรงๆ ค่ะพี่น้อง 77 กับ 78 มีสองหาง เบิ่งคำทำนายขี่จักรยานนะคะ ขี่จักรยาน ก็มีเอฟซีเพิ่นทักมาอยู่นะคะ ว่าช่องน้ำเชียร์เพิ่นนะคะ ก็ขอเว้าแหน่เด้อค่ะเด้อ ก็ช่องน้ำเชียร์เพิ่นฝันงวดก่อนเนาะค่ะ เพิ่นทักมานะคะว่า ขี่จักรยานอยู่หมดคืนจั่งซี้ล่ะ เพิ่นเลยตี 777 สามโตว่าซั่น มาออกงวดนี้ของเพิ่นซ้ำ มีเพิ่นทักมาอยู่ เพิ่นทักมาเพิ่นว่า โอ้ย ว่าซั่นว่า ผันมาออกงวดนี้ซ้ำของเพิ่น เพิ่นว่าคือกันกับแอดได้ขี่จักรยานจั่งซี้นะ เพิ่นว่าแอดขี่จักรยาน แอดมินขี่จักรยานคือกัน เพิ่นก็เลยตีให้อยู่ เพิ่นก็เลยว่าเป็นจั่งซี้ เพิ่นตี 777 ว่าซั่น ว่าแอดน้ำเชียร์นะคะ เพิ่นตีแต่งวดก่อนนี้ ของแอดผันบ่ได้เอาลงค่ะ 77 เสียดายอยู่พี่น้อง ก็เป็นข้อที่เสียดายอีกคือเก่าค่ะ แต่ว่าคลิปของแอดก็เข้าอยู่ ก็เข้าที่ตัวที่แอดมักนั่นล่ะ ตัวแอดมักนี่ก็คือ 05 นี่แหละค่ะ แต่มันกะกลับกัน มันก็เป็นตัวเดียวกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ของแอดนะ คลิปนี้เข้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดมักเลย 05 แอดก็ได้พอได้ป่นอยู่ดอกค่ะ ได้ป่นได้แจ่วนะคะเนาะ ก็ของแม่ไลก็บ่พลาดคือกันเด้อค่ะพี่น้อง ของแม่ไลก็บ่พลาดนะคะ ของแม่ไลก็เข้าที่ 50 ตรงๆ เลย สมที่แม่ฝันดี และสมที่แม่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เน้น เพิ่นเน้น 09 นะคะ สมที่เพิ่นฝันแล้วก็มีคนมาขายเสื้อผ้าพี่น้อง มาขายเสื้อผ้าก็ได้เลขมาตัวนี้ 509 พี่น้อง 509 มันก็เข้ากันที่ 50 เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดตัดให้ที่ 50 นี่ล่ะ แอดก็เลยมักนะคะเนาะ นี่ของแม่ไลค่ะ ไปฟังแม่ไลเว้าในคลิปนี้นะคะ มันเป็นคลิปแม่ไลให้ต้นงวดต่องวดนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ของแม่ไลก็เข้านะคะ ของ พ.ศ. นี่ เข้า พ.ศ. ของ พ.ศ. เด้อค่ะ ตัดเล่นก็จะได้ 50 ตรงๆ คือกัน เข้า พ.ศ. อันนี้แอดเอาลงให้เพิ่น แอดถามเพิ่นว่าเพิ่นเกิด พ.ศ. 500 พี่น้อง ก็เข้าที่ 50 นะคะ พี่น้อง ก็ตัดเล่นนะคะ ก็เลขประจำวันเข้าโตกลับนะคะพี่น้อง เข้า 50 แต่ว่าประจำวันให้ 05 นะคะ เลขประจำวันให้ 05 นะคะ แอดก็บ่วงนะคะ มันก็จั่งสิเบิ่งง่ายเนาะพี่น้อง แอดพันบ่วง เข้าที่ 05 ค่ะ นี่ค่ะ เลขประจำวัน มาเข้าแล้วค่ะ เลขประจำวันเข้าแล้ว หลังจากบ่เข้าหลายงวดนะคะพี่น้อง วงก่อนค่ะ ของ พ.ศ. นะคะ เข้าที่ 50 นะคะ ของแม่ไล แม่ไลก็เข้าที่ 50 ตรงๆ นะคะพี่น้อง แล้วก็ของแอดนี่ก็เลขชอบเลยค่ะ แต่แอดลง 05 ที่จริงอันก็เป็นตัวเดียวกัน ก็คือกลับมาก็เป็น 50 นะคะ เข้าที่ 50 นะคะ ของแอดนะคะ ของคุณบอยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สุดยอดค่ะ คุณบอย คุณบอยว่ามีเลขลับอยู่ ว่าให้เอฟซีโทรไปก็บ่รู้คือกันว่าโตใด แต่คุณบอยก็บ่ได้บอกแอดคือกัน แต่เลขเพิ่นก็เข้าแล้วที่ 50 นะคะ เพิ่นให้ 501 ตัดให้เพิ่น 50 ตรงๆ เด้อค่ะพี่น้อง คุณบอยนะคะ เลขของคุณบอยนะคะ เบอร์โทรเพิ่นนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ ไปเอามื้อวานนี้นะคะ ของคุณบอยนะคะ นี่ก็คือ มื้อนี้ก็คือนางเอกล่ะค่ะ นางเอกค่ะ คุณยายออนสา มางวดนี้ นี่งวดเดียว เข้าตรงๆ 50 ค่ะพี่น้อง คุณยายออนสาเข้าตรงๆ 50 นะคะ สมเพิ่นฝันดีคักอยู่ค่ะพี่น้อง เอา ก็จะขอสรุปแค่นี้นะคะ พี่น้อง มื้อนี้แค่ขอสรุปหวย และก็ดีใจกับเจ้าของนำนะคะ พี่น้อง ดีใจกับเอฟซีนำนะคะ ที่เข้าอยู่ 50 นะคะ พี่น้อง หกคลิปค่ะพี่น้อง ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมนะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆ แชร์ออกไปแหน่เด้อค่ะ คลิปใดที่มักนะคะ คลิปใดที่ถูกใจนะคะพี่น้อง หรือว่าถูกใจบ่ถูกใจก็แชร์เพื่อจะให้ช่องน้อยๆ เติบโตแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง ช่องน้อยๆ บ่ทันเติบโตแล้วค่ะ แต่ว่ามักนะคะ มักในด้านนำเสนอ มักในด้านนี้นะคะ ก็เลยเฮ็ดไปได้นะคะ แนวใดก็บ่ทันได้ได้อิหยังหลายนะคะ บ่คือเพิ่นช่องใหญ่ๆ ดอกค่ะพี่น้อง หยังกะขอฝากตัวไว้นะคะ กับเอฟซีทุกท่านทุกคนนะคะ เอาโชคๆ หมานๆ นำกันค่ะ งวดหน้านะคะ เอาใหม่ ผู้บ่ทันถืกก็เอาใหม่นะคะ แต่ว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า ความฝันนะคะพี่น้อง คลิปนี้ขอมาดีใจกับพี่กับน้องซะก่อนนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ